สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Dream Story โลกใบนี้มีหลายล้านคนครับ จะทำให้ถูกใจทุกคนคงไม่ได้ อย่าเอาตัวเองไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นมากจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเสีย ความเป็นตัวตนของตัวเอง บางครั้งเราพยายามที่จะเอาตัวเอง ออกไป ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองให้ถูกใจคนอื่น พอมันหลายๆคนเข้า จนทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่มีความสุข กับตรงนั้นและกับสิ่งที่ทำและ จะทำให้ตัวเองสูญเสียความเป็นตัวตนของตัวเอง สุดท้ายแล้ว ความสุขมันหายไป ความทุกข์มันวิ่งเข้ามาแทน การใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนร่วมมนุษย์ ในโลกนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปทำตามใครทุกคน บางคนแนะนำเราอย่างงู้นอย่างนี้ อยากให้เราเป็นแบบนั้นแบบนี้ เราพยายามทำไป เพื่อที่จะให้ถูกใจ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลาย คนหลายร้อยคนที่เข้ามานะฮะ พูดกับเรา แล้วอยากให้เราปรับเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้ เราอย่าไปทำตามเขาซะทั้งหมดครับเพื่อนๆ ให้เลือกเอาก็พอ เลือกในสิ่งที่มันจำเป็น เลือกในสิ่งที่ควรจะทำ เลือกในสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนแปลง กับคนที่เราควรจะเปลี่ยนแปลงเท่านั้น สำหรับคนที่เข้ามาแล้ว เข้ามาชั่วคราว หรือเขาอาจจะหวังดีกับเรานั่นแหละเพื่อนๆ แต่ว่า ไม่ได้ว่ะ จะเอาให้ถูกใจทุกคนไม่ได้ ทำแล้วเหนื่อย ขอหยุดแค่นี้ก็พอแล้ว ใครอยากให้เราเป็นแบบไหน ปล่อยให้เขาไปเถอะ ปล่อยให้เขาพูดไป เราอยู่ในแบบของเรา ทำตัวเองให้มีความสุขในทุกๆวัน แล้วชีวิตเราจะมีความสุข อย่าไปทำตามขี้ปากของคนอื่นมากจนเกินไป นะฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคน รอบกายของเราเนี่ย อยากให้เราทำนู่นทำนี่ สุดท้ายแล้วนะฮะ เมื่อเราพยายามมากเกินจนเกินไป มันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย นอกจากความทุกข์ครับ ก็เลยจำเป็นว่าเฮ้ย ชีวิตของกูอะ กูใช้ชีวิตแบบนี้น่ะ ทำแล้วชีวิตกูมีความสุขอะ เอาแบบในสิ่งที่กูเป็นดีกว่า เอาแบบในตัวตนของกูเนี่ย ให้มันรอด ให้มีความสุขดีกว่า นะฮะ ใครจะพูดอะไรช่างแม่งนะ จำคำนี้เลยครับ ช่างแม่ง พูดไปเหอะนะ ถ้าหากน้ำลายยังเยอะนะ พูดไป แต่กูจะทำแบบ ทำแล้วมีความสุขนะฮะ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับในสิ่งที่ตัวเองเป็น มีความสุข ในความเป็น ตัวตนของตัวเอง นะอย่าเสียตัวตนเพราะ ทำตามใจทำตามอารมณ์ของคนอื่นสวัสดีครับ